ที่กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน ขณะที่ลูกจ้างของเธอคนนั้นกลับกลายมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง ตัวเลือกน้อยแต่โคตรจะเข้มข้น เพราะทุกคนล้วนแต่เป็นคู่ชกของนายกโดยทั้งสิ้น ใครจะคิดว่าอดีตดีว่าช่อคำ ผกา วันนั้นในอดีต จะกลายมาเป็นนางหัวหมูทะลวงฟัน ฟันยับในทุกท่าทั้งฝ่ายแบกและฝ่ายรับของนายกแพทองธาร ที่สุดกรีดร้องออกมาเป็น ไม่มีใครมีวุฒิภาวะเท่ากับแม่เธอแล้ว หล่อนมัน Sister Beautiful จริงๆ และแล้วหลงมามองบนก็ค้นพบความจริงสำหรับ 2,000 กว่าล้านที่หมดไปกับ Voice TV สิ่งที่ได้รับสำหรับผู้ก่อตั้ง คืออินฟลูเอนเซอร์พรรณิการ์คนนั้น แต่มันจะดีกว่าสักแค่ไหน ถ้าระหว่าง 9 ปีที่ผ่านมา พวกเขาจะใช้ Voice TV บ่มเพาะแพทองธาร ให้เฉิดฉายเป็นดีว่าทางการเมือง เมื่อย้อนไปในรายการแนวนี้ของ Diva Voice TV ที่ประกาศตัวเองต่อความ fierce มั่นอวังกาศเฉกเช่นนั้นถึงกับมีคำกล่าวว่า ฉันนี่แหละผู้มาก่อนการทว่าน่าเสียดายยิ่งนัก ที่มันไม่ได้ถูกใช้ไปกับผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าวแห่งนั้นเลย 2,000 กว่าล้านที่เป็นเสมือนสนามทดลองของต้นแบบแห่งการเป็นนักการเมืองแถวหน้าวันนี้ โดยเฉพาะ